วันนี้เราจะมาทำความสะอาดคราบสกปรกฝังลึกนะคะ เห็นไหมคะ คราบสกปรกฝังลึกที่คอเสื้อนะคะ นี่เสื้อผู้ชายนะคะ แล้วก็ที่แขนนะคะ สกปรกฝังลึกมากเลยนะคะ ที่กระเป๋า ชายเสื้อทั้งตัวเลยนะคะ ทั้งตัวเลยนะคะ เป็นราด้วยนะคะ เดี๋ยวเราทำความสะอาดเสร็จแล้วเราจะมาให้ดูผลงานกันนะคะ เราจะทำความสะอาดด้วยน้ำยาเนกประสงค์ของร้านมีมีซักอบรีดนะคะ แล้วเดี๋ยวเรามาดูผลงานกันค่ะว่าจะหลุดออกไหมนะคะ มาดูผลงานกันนะคะ หลังจากที่ใช้น้ำยาเนกประสงค์ของร้านมีมีซักอบรีดนะคะ ฉีดพ่นทิ้งเอาไว้นะคะ ขจัดคราบไคลไขมันที่คอนะคะ หลุดออกไปแล้วนะคะ ฉีดทิ้งไว้ 2-3 นาทีนะคะ แล้วเราก็ไปซักตามปกตินะคะ เห็นไหมคะ ที่ขอบแขนก็หลุดออกไปหมดเลยนะคะ คราบสกปรกฝังลึกคราบสกปรกต่างๆนะคะ ทั้งตัวเลยนะคะ หลุดออกไปหมดเลยนะคะ ฉีดพ่นเฉพาะจุดก่อนนะคะ แล้วก็นำไปซักตามปกติ ที่กระเป๋าก็หลุดไปแล้วนะคะ นี่คือผลงานที่ดีๆ และผลิตภัณฑ์ที่ดีๆ ของร้านมีมีซักอบรีดขอแนะนำนะคะ ถ้าถูกใจฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อที่ไม่พลาดผลงานของร้านมีมีซักอบรีดขอบคุณค่ะ